จะหลุดไหมเนี่ย
แล้วคนแจมคือใครวะเดี๋ยว งงปั๊บ
ยู เอ็น แทน ยู เอ็น เอาเอาให้ล่วงไปตัวหนึ่งก่อนนะดีมั้ย จะเหม่อแล้ว
ไม่ไหวแล้วหัวร้อน โมโหสุดๆไม่ไม่เล่นไม่เล่นเล่นเล่นแล้วจะเล่นแบบจริงจังให้ดู ได้รู้ ว่าจะมาอย่ามาซ่าแม่ง
หลังเอ ตรงทั้ง อะไรมาอะไร
ไก่ไว้ตัวเนี้ย อุ้ยนี่แหละนี่ดูดูดิดูดิ
ตัวไหน
โอ้โหกูจะมีเหล่ามันจะมีเหล่ามันโอ้โหใครยิงวะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โหมีดกู เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
กูจะเหล่าอยู่แล้วเมื่อกี้ เว้ยเลย ทั้งแทนเลยเนี่ย บันไดหน้าเมื่อกี้ อดมาเพื่อกะมีดเหลาเลย ห้องกลางตัวหนึ่ง ห้องห้องห้องแอลตัวหนึ่ง โอ้หน้าเด้งห้องแอล เจ็บจังวะ
ห้ององค์ห้องแอลอะไรเก็บเอง แม่หนีว่าไก่ หนีทำมะเขืออะไรอะมะเขือเผาอะไรอะฮะ
โอเคเห็นแล้ว
แม่งลุมได้ลุมดี
โอ้ my god หนึ่งสิบหก
เดี๋ยว
โอ้แตก
ก็บอกว่า
เอส ซี
ซีนตัวเต็มมานะซีน
อ่ะเลือดร้อยยี่สิบเอ็ดเองอะ
แค่นี้ฉันโมโหแล้วเดือด
เออร้อยยี่สิบเอ็ดก็เอามาเถอะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ดูของจริงของแคลนเรา
เออ เดี๋ยวคอยดู
โอ้โห วันนี้เล่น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 เอาใหญ่
เหมือนเพิ่งตื่นมาก
เล่นด้วยเอาใหญ่
กี่วินแล้วเนี่ย
เล่นด้วยเอาใหญ่
เออแป๊บหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่
อ๋อโอเค
อ้วนเจ็บหนักสัตว์เลยตายวะเนี่ย
แม่เอ้ยแค่ไก่ยังแพ้ ไม่ต้องเอาอะไรกินแล้ว โม แม่งตัวแม่งน่าเกลียด ราชาควงไข่เดี๋ยว
ห้องบีห้องบี
ไอไอจะเติมเหรอ
อืม
ซื้อซื้อเลือดดีกว่าซื้อตัวละครดีกว่า
โอเค ช็อตเด็ดดูช็อตเด็ดดูช็อตเด็ดช็อตดัง
อ้าวหลุดอีก
ช็อตเด็ดช็อตดัง ช็อตเด็ดมากจังหวะนี้ขึ้นมาช็อตเด็ดมากโอ้โหยิงโดนอีกไอ้สัตว์
โอ้
ต้องหาไปยิงซีไฟเพื่อจาน หนักเลย
อะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ย
มึงเราต้องเก็บสองส่วน
แฟนมันไม่หนัก เก็บคนละสอง คนละหนึ่งถึงสองถ้าทำได้ ทำให้ได้ล่ะ
เราจะตายตรงทางนี่แหละ
ชิปหายไม่น่าพูดเลยตัวเอง <laughs> ตายเอง
อ้วนอ้วนสองว่าเสร็จกู
ระวัง ระวัง
อืมเอล
เจ็บสิอ้วน
เป็นยูบี
อืมซีไฟ
เยอะอีกนะ
<laughs>
เล่นอะไรเนี่ย
เล่นไร
ดังแล้ว
จิมมี่ เออถ้าแพ้ไก่นี่ไม่ใช่โอแล้วนะเนี่ย ต้อง ต้องให้เลือดเหลือน้อยๆใช่ไหมโอถึงจะโหด โอบอกใช่
แตกแน่กูจังหวะนี้
เดี๋ยวโชว์ของจริงให้ดูสไนจริงๆมันต้องเล่นอย่างนี้ไม่ใช่เล่นแบบนั้นมาแล้วมาแล้ว
โอ้เจ็บเจ็บอย่างละตัว
แม่งตกใจหมดเลยโอนึกว่า
เอลเจ็บหนักกว่า สวยแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
ไปเลยไปเลย เมื่อกี้
หนักสัตว์มึง กูนึกว่าลูกหมดตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ไปเลยไปเลย เอามีดไปเหลามันก็ได้มันอ่อนไอเนี่ยไอเนี่ยไม่โหดหรอก เออ
ตัวใคร
โอ้ยเหนื่อย ภาคบอล นึกว่าภาคบอลอยู่นะ อะไร เอาไปลองใช้ไหม
อืมกูอยู่คนเดียวมึงก็ปามาสามสิบลูกคิดว่าจะโดนเหรอฮะ โดนเหรอว่าโดนเหรอคิดว่าโดนอ้วนเจ็บหนักอ้วน โอ้ยน้ำหมวกหลุด
เยอะจังวะ
อ้วนเจ็บจัดละอ้วน
เฮ้ยแล้วก็สับไม่ได้
โอ้คนเยอะดีว่ะวันนี้
ยิงอะไรอ่ะยิงลม
นะ
ดีบานเบอร์
ไอ้เก็บไม่ได้สักตัวข้างข้างเดี๋ยวโอ้โห
มันขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ซูมเลย
มันขึ้นไม่ได้
มันต้องซูมอยู่แล้ว เก็บเก็บมันเก็บมัน
มีดเหรอมีดเหรอมีดเหรออยู่ไหนอยู่ไหน
เก็บมัน
นี่เนี่ย
เอ ซีนยังอยู่ปะเนี่ย
มีดเหรอวะ
ซีน
โหลโหล
เออ <laughs> เสียงเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวัน
เพิ่งตื่นกูเพิ่งตื่น
มันติ่ง
ตื่นแล้วนั่งหน้าคอมเลยเหรอเดี๋ยว
ตื่นปุ๊บแดกข้าวเปิดคอมแค่นั้นแหละ
ชีวิตของเกมเมอร์ใช่ไหม อ้าว
เอาในห้องเอเจ็บหนัก
โอ้
อ้าระเบิด
ห้องเอเจ็บหนัก
เคแท็กเคแท็กดี
เอเจ็บหนักห้องเอเจ็บหนัก อยู่บีอยู่บี
เอาเอาเอา
เออเขาเรียกห้องอะไรวะเออกลางอ่ะนั่นแหละ
ฟังเสียงสิห้องไม้เหรอหรือว่าอะไร
เล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่วางเป็นคนดี
เจ็บแล้วตัวนึงตัวเต็มน่ะ ยิงไม่ไม่ตาย น่ะข้างหลังน่ะที่เอาระเบิดน้ำปลานะเจ็บ
บ้าบ้า แป้งระเบิดอีกอุ้ยบ้า
เลยเลยเลย
มีเคแท็กบ้าง
เป็นเด็กดีไม่เติม ใช้ของที่เรามีก็พอโอ้โหดูปืน
อยากเล่นนะ
เสียงน่ารักมาก
จิ้ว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  จิ้ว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 หมูฉีดน้ำเลย
เดี๋ยวระเบิดมาจากไหนสอง
เดี๋ยวยิงหัวดู อย่ายิงกล่องทิ้งอ้า
อ้าว โดนระเบิดตัวเองคืออะไรเดี๋ยว
โอ้เห็นแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
มันยิงไม่ทะลุนะตรงนั้นนะ ตรงนั้นไม่ทะลุนะ
ทะลุทะลุทะลุ
โดนแล้วตัวหนึ่ง
ทะลุเหรอ
ข้างหน้าห้อง
ไป ไอโชว์โหดหน่อยเก็บลวด ไอเก็บลวดให้ดูหน่อย
ระเบิดนี้ระเบิดน้ำคนปีน
ไปอย่าไปอย่าไป ไม่ทราบว่า ยิงอะไร
พกยิงแม่หมูไหน จุดนู้นสองตัวเปล่า บันไดหน้า แตกมีสัตแตกโอ้โหแตก ไม่ยิงไม่โดนวะ เอไปแล้ว อยู่เออยู่เอ
เอแล้วเอแล้วไม่มีใครดูเอ
กู้แน่ กู้แน่
อีกโอ้
มันไม่กู้อ่ะเฮ้ย
เจริญ
อ๋อมันมันคงสงสัยว่ากูไม่ตายได้กู้มันบอกเงี้ย
เจริญพ่อใครเดี๋ยว
ปาระเบิดติดอีกเออ
บอกกูไม่ตายห้ามกู้มันฮะ
โอ้
มารับตัวนี้เข้าแคนด้วยดิ
ยิงเข้าไปหัวแตกเลย
ที่ไหน
โอ้
ตัวฝ้ายเหรอ
ตัวสามดอก